ขอขอบคุณสำหรับคนที่มาดูช่องของ Master Tha Namphu ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้มาคอยเติมกำลังใจนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยครับ สัญญาว่าผมจะทำคลิปต่อไป โดยไม่หยุดนะครับ แต่ไม่แต่ไม่แน่ครับว่าจะหยุดตอนไหน เอาละครับ
Upaya
สวัสดีครับ พบกับผม Master Tha Namphu นะครับ วันนี้แหละครับ ผมเนี่ยครับก็จะเข้ามาในเกม Free Fire ครับ ทำไมถึงผมต้องเข้ามาเล่น Free Fire หรอ อ๋อ คือวันนี้ครับผมเนี่ยครับไปดวล ไปดวลกับเพื่อนเนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนเตรียมบัตรสร้างห้องมาเล่นกับผมด้วยแหละครับ ถ้าหากว่าสนใจอยากจะเล่นกับ Master Tha Namphu ด้วยก็ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด ไอ ดี ให้ดูนะ นี่แหละครับ เปิดดูได้เลยครับ โอ้ Free Fire เวลสี่สิบสอง ถ้าหากว่าดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Master Tha Namphu ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบขอบคุณครับ ไปละ ทำไมชื่อทีมมีสองคนวะมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนวะ
ใจเย็นนะ
โอ้ยมึงอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ เฮ้ย ใจเย็น ยิงทีละนัดนะครับพี่
ไม่สนแล้วตอนเนี้ยแม่คนที่
ไป โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่โอ้ มันแหลก my god ดี
ไอ้โหไอ้พูดตั้งไอ้วอตอะไรนั่นคืออะไรยิงไอ้ที่อยู่ไหนล่ะ
Twelve seconds later.
พี่จ่อยยังงงกูยิงไม่อยู่ไหนวะไอ้เนาะ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่อุ้ยอุ้ยตั้งไอ้วอก่อน เฮ้ใครก็ได้มาเกียนได้เลยนะ
ไอ้วออยู่นี่
ปัง ว้ายใครยิงมาวะ ใครยิงมา โอ้ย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  มาดิ โอ้ยอุ้ยทำไมยิงไม่แตก โอ้ยยิงไม่แตก
เดี๋ยวอาทำให้
ไม่เป็นไรอะ
เดี๋ยวเขาเล่นตาเลย
อยากลองเล่น โอ้ย อันนี้ อาไม่เล่นไม่เป็นหรอก
โอ้โหอาขอเล่นตาหนึ่ง
ไม่ต้องให้มันเล่น
เดี๋ยวว่า
โทษที
เดี๋ยวมันร้อนไม่ได้
เดี๋ยว นี่ก็จอยก็ดอยเอาซุ
เนี่ยจอดเล่นมันจะลาด
เอาแบบ survival
อีน้ำหูบ่ได้ยิงกับบอกไป
เว้ยเสียงตีนศัตรูก็เดินมาศัตรูก็
Five minutes later.
โอย อัมมาอันโตยโตย บ่ได้ตั้ง ไอ้ว่าไผ่บ่ฮู้เด้อ ไอ้นี่มันเจาะ ติตั้งดิครับ เอ๊ะตายไป อืม Why you to see the moon? Easy, easy,
โดนแล้วแต่
easy,
สุดมด
easy. Bang, double kill.
A few minutes later.
ขอโทษครับ ขอโทษอ่าให้
Meanwhile.
ขอโทษครับก็นึกว่าอาจ่อยผมเลี้ยว เสร็จยัง แล้วยัง พร้อมยังครับ มันเจาะไอ้ โอ้ย
ยิงบ่ไป
เอ๊ะช็อตอุ้ยใครยิงมาวะ อุ้ยอุ้ยวงบีบ โอ้ my god
ก็ไม่อยาก
โอ้โห ยิงไปยิงมาก็ตาย ยูโอเคล่างเลยเดลิทไฟ
ไอ้บูตั้งไอ้หวอไง
อุ้ยอุ้ยเจอละ เจอสอนศัตรูละมา ปังปัง ปัดปัดออก ตูมไวโอซีมู
จะตั้งว่าน้ำพูว่า
ครับ
เดี๋ยวมึงโดน
Nope.
เย็น
เดี๋ยว
ตู้วะ Why would I say the mood? What?
ซึ่งตอนนี้กำลังรอ
เรื่อยวอ
รอให้ประตูเปิดโอเค
ยังไง
วันนี้นะครับผมจะเอาไอวอลไปให้เพื่อนใช้นะ
ก่อน แป๊บนึงนะครับ
เออนี่นี่นี่เนี่ยครับไอวอลเอาเลยครับ เอาเลย เอาเลยครับหน้าบัตรนาว
ยิงนะ
โอเค วันนี้ครับ ผมจะไปหาที่หลบก่อนนะครับ
ไหน
Five minutes later.
นั่นหลบได้ ไปยิงจัดการมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือปืนแรง
<laughs> ใครเล่นใคร โอ้โหโหดจังอะพวกนี้
โอ้โหตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่ด่านเคปทาวน์นะ
ตายไปสี่ห้าแต้มเลย
ตอนนี้ต้อง
แรงจังอะอุ้ยขอแป๊บนึงนะ
ดักมันก่อน อืมปลอดภัยไว้ก่อน พันยาแป๊บหนึ่งนะ
อืม
พันยาแป๊บหนึ่งนะครับ
speedrun
เฮ้ยอยู่ดีๆก็มี
อีไฟ
ก็มีคนมาละโอ้ย กดผิดนอนเฉยเออ
อืม
ในที่สุดเขาก็หลับอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเกลียด
โอ้
โอ้โห ตายเลย
โอ้โห my god ภารกิจแค่เจ็ด
เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ เอิ่ม ต้องทำไงเนี่ย โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวทำเครื่องดื่มบำรุงกำลังกินเองนี่แหละครับ จะมีมะนาวแค่ลูกเดียว จากนั้นตักน้ำ ตักน้ำไปใส่แก้ว เรียบร้อย จากนั้นก็เอามะนาวแหละครับ มาหั่น หั่นเดี๋ยว พอหั่นเสร็จก็เอาไปบีบน้ำ โอเค เสร็จสิ้นแล้ววันนี้ครับผมจะ จากนั้นก็เอาแก้วแหละครับ ไปดื่มเลย ให้ถึงโต๊ะก่อนก็แล้วกัน นะครับ ดื่ม อือหือ มันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย ดื่มก่อน โอ้ สุดยอดมากป่ะ เล่นเกมต่อ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเกาะแก้วเกาะเซนโตซาเนี่ยแหละครับอืม ใส่วอลกัน กันคนลอย อุ้ยพลาดยิงไปแล้วอ่ะ เออ รอให้มันเดินมาก่อน หลบหลังไอ้วะตุ้มอุ้ย
ไม่ ครับ
เกือบตายละ อืม ลื่นดู ลื่นดี ปัง หัวแตก
Why will say the move
อยู่ไหนวะ
ฟิว
ไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่น่าใช้ Desert เลย โอ้โห ผมก็ใช้ Desert ไม่เป็นนะเนี่ย ต้องดักโต๊ะเออ
ใช่
ชนะ โอ้โห ไม่โดนหัวไม่เป็นไร แต่ขอให้ชนะก็แล้วกันนะครับ
สอรี
จะยังไงผมก็โดนหัวมาเลย ยิงหัวมาแล้ว
แล้ว มิสเตอร์ทาน้ำ
ตอนนี้ผมกำลังนั่งรอใครอยู่
go ปะละลัม
ผมได้เปรียบว่า
อ้าวก็อยู่แล้วอ่ะ จะให้อยู่ล่างไหม
ปมปะลัมปะปะลัมปะปะเอ้า
เดี๋ยว เฮ้ยดักก่อนดักก่อน
แล้วแล้วอีกคนไปไหน
ตั้งไอวอลไว้ตั้งแช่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  ขี่ขี่ขี่เอาเอาเอาเลยลุมอืมลุมการสังหารตั้มหัวแตก โอ้โห มีด้วยเหรอ หัวแตก นี่รอก่อนรอก่อน
ณบัดนี้หลบ
ต้องหลบไว้ที่นี่ โอ้โห มีเสียงปืนยิงมาด้วย ยิงเพื่อ ตอนนี้กำลังหลบอยู่ ซึ่งผมต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
เผือเผือเผือ
Meanwhile.
โอเค โอเค ดัก เอ้ยเอ้ยโอ้ย กดผิดอีกแล้ว
โอ้ยกดผิด
เฮ้ย มันน่าย้ายปุ่มนอนไปแล้ว เออ ชนะเรียบร้อยละ เออ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่โรงงานแล้วผมจะเอาสกาเพื่อน โอ้ ที่นี่หาโคตรยากอะ่ะ เดี๋ยวไปที่ไหนสักแห่งอะ่ะ โอ้โห เสียงปืนจ่อไอวอลก็มา อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เจอ อ้าว อ้าว มันยิงแล้วมันไปไหนของมัน โอ้โห ไปไหนของเขาเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลอยทำการลอยหลัง อ้าว
ตุ๊บ
อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มันแหลก โอ้ เกือบไปแล้ว อืม ยิงมัน โอ้โห ต้องตายวอตายวอปลอดภัยไว้ก่อน แง่ไม่ต้องชุบเลือดเอ้ยเอ้ยซ้ำซ้ำเออชนะ
วิ่ง Double kill จอใจกระต่อย
โอ้โห หัวไม่โดนช่างมันเถอะ
Why would I say the boot?
เอาให้มันรอดก็แล้วกัน
ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่เนาะ
ต่อมาอ้าว ที่นี่อีกแล้ว ปะโถ
You know
ไม่ไปที่คาตูลิสวาบ้างอ่ะ
เจ้าก็เอกโซเอกโซ
โหที่นี่มันก็เป็นเกาะสวรรค์
มาที่ซ้ำๆสัก
โอ้โหใส่ไอวอลก่อนก็ได้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงมัน อุ้ย ไม่โดนหัว ช่างมัน เอาเลยครับ รอบนี้ต้องโดนหัว เอ้ย ชนะอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
รอบหน้า รอบหน้าเกรียนเด็กก็ได้นะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ รอบตัดสินละครับ ผมจะต้อง โอเค
Meanwhile.
ไปดักเกียนเพื่อนก่อน เอ้ย เกียน เกียนมันก่อน ตั้ม อุ้ย หัวไม่โดน ช่างมัน ซึ่งตอนนี้แหละครับ ดัน รอบนี้รอบตัดสิน ผมต้องสู้สุดชีวิต ปัง เย้ บูยา ชนะเว้ย
รอบหน้าเอาใหม่เนาะ
ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเอาใหม่ก็ได้ครับ
เย้ <laughs> Booyah Booyah sorry sorry very much
ซึ่งคลิปนี้มันก็ เป็นคลิปที่โคตรสนุกเลยแหละครับโอ้โห
เออไม่มีบัตร
เพื่อนได้ห้าผมได้เจ็ด สายฟรี
Sorry very much ตูม
สายฟรีชนะสายเติม เอาละครับ
ครับ ครับผม อุ้ย สังหารสิบหก โอ้ my god
กับคลิปที่ผมไปทำมาครับ ไปเล่นมาเนี่ยแหละครับ เซียนไหมครับ รู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกไหมครับ ถ้าคิดว่าสนุกยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Master Tha Namphu ด้วยนะครับ ฝากแชร์ช่องนี้ ไปให้กับคนที่ยังไม่รู้จักช่องผมนะ ซึ่งคอนเทนต์ Free Fire ผมก็เริ่มต้นใหม่ใหม่มาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเอาเอ้ย เอ้ย มีท่าเตโอ ต้องโหลดด้วย